โอเค ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Cataclismo ใน part ที่ สิบเก้า โอเค ตอนนี้เรายังอยู่ในส่วนของโหมด survival กับด่านที่ผมสร้างเองนะฮะ เรามาเริ่มต่อกันเลยดีกว่า
Yes.
หนี
Post me high.
Warehouse ได้แล้ว อืม โอเค แล้วก็ไม้เพิ่มนะฮะ สิบห้า ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Hmm?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีเฮ้ย
The night is nearly here.
Post me high.
คืนที่สามแล้ว ตรงนี้ โอเคอืม ทันมั้ง ถ้าไม่ มา มึงต้องอ้อมแล้วแหละ ถ้ามึงจะตีกูอะเออ แล้วก็ออก มาดิ มาดิ มาดิ
Hmm?
มาดิ มาดิ ข้อขี้โกงมา
Post me high.
รอเวฟนะฮะ ตรงนี้ตีแล้ว ตีแล้ว ขอบเพิงโอเค เช้า